ภาวนาทุกคำทุกคืนให้วันพรุ่งนี้ไม่พันละวันให้ทุกๆวันมีดวงตะวันส่องแสงถึงเธอทุกเช้า
จะบอกเธอไป ว่าฉันคิดยังไง ก็ไม่รู้ว่าหัวใจ
เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วค่ะกับพร้อมราชภัฏค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอน่ารักละมุนมากเลยอะพอเปิดผู้ชายแต่ละครั้งอะ
พี่ไม่ได้พูดอย่างนี้ในตอนแรกอะ <laughs> ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่
เดี๋ยวมาคุยเรื่องผลงานเธออยากดูกับกระเป๋าเธอเป็นไงบ้างกระเป๋าเธอมีอะไรยังไงบ้าง
ฮะ ผมไม่มีเยอะอะแต่ถ้าปกติผู้ชายเขาก็ไม่พกอะไรในกระเป๋าปะ
เอาไม่รู้ฉันอยากแบบเราอยากล้วงไงว่าเธอมีอะไรบ้าง
อ่าอย่าตกใจนะ <laughs> อย่าตกใจนะ
<laughs> อะไรอะเธอ
อย่าตกใจนะห้ามตกใจนะ
เธอมีอะไรอะ
อ่าผมให้พี่ดูก่อน
ฉันพร้อมวิ่งนะ อะไรอะ
อันนี้คือกระเป๋าที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันเลยครับ
เธออันนี้ชิ้นแรกเลยมันยังไงอะ
ไม่มันเป็น
อ่ะฉันขอล้วงนะคะคุณ
อ่าฮะ
นี่ยังไงอะ
มันคือเงินที่แฟนคลับที่น่ารักของผมเขาให้ครับเขาจะชอบทำเป็นแหวนแล้วก็มาใส่นิ้วเราอะไรเงี้ย
อ๋อเออเห็นหลายคนทำ
ซึ่งจริงๆแล้วเวลาผมจะชอบเก็บไว้แต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยผมก็จะชอบแบบ ว่างๆเอามาคลี่เล่นอะไรเพราะส่วนมากมันจะติดเทปไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นรูปหัวใจครับอันนี้เป็นเรือ แฟนคลับเขาก็แบบพับได้เก่งเนาะ
เออก็ต้องยอมนะคุณ
อ่า
อ่ะชิ้นต่อไปเลยเธอมีอะไรบ้าง
ก็จะมีโทรศัพท์นะครับของผมเครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยว
อุ้ยแต่เธอเต็มหมดเลยอ่ะ
<laughs>
อุ้ยแต่ละเธอ
อ่ะ เนี่ยอันนี้จะเป็นแหวนอย่างนี้ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็แบบใส่นิ้วใส่นิ้วอย่างนี้
อ๋อ แล้วเธอก็ใส่ลงไป พูดถึงเขาก็ใส่ให้อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเขาก็ใส่ให้อย่างนี้ฟึบละอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเลิศนะ
อ่า อันนี้เราแกะออกมาแล้ว แล้วก็มี
น่ารักจังเลยอะแฟนคลับพร้อมอ่ะ
โทรศัพท์ครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ครับที่เก็บมา
อ่ะก็ต้องสำคัญแอลกอฮอล์ช่วงนี้เนาะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีลิปนะครับ
ลิปสติกอ่ะเบาๆเนาะ
ใช่ เพราะว่าผมเป็นคนปากแห้งไงผมจะชอบเป็นคนแบบอยู่เราจะเป็นคนที่เหมือนกับเลียปากอัตโนมัติอะ
อ่า ทำไมอะเธอทำไมเธอชอบเลียปากอะ
ผมไม่รู้อะผมรู้สึกว่ามันต้องเลียมันต้องแบบ อย่างเงี้ย เวลาว่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือว่าปุ๊บ
ใช่พี่ เนี่ยลองย้อนกลับไปดูเทปเมื่อกี้เทปนี้เลยย้อนกลับไปอาจจะเห็นผมเลียปากฟึบทีหนึ่งก็ได้
อ่า อ๋อเรียกว่าเดี๋ยวเรามานั่งนับกันนะคะว่าเทปนี้พร้อมจะเลียปากกี่ครั้ง
นะ ต้องลองนับดูนะครับแล้วก็จะมี power bank ครับ
อ่าเธอใช้บัตรอยู่นะ
ใช่ แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ครับพี่
โอ้อยากรู้ว่าหนุ่มฮงหนุ่มฮอตเขาวันละกี่บาทอะ
จริงเหรอพี่ ก็ถ้าไม่รวมอันนั้นนะผมก็จะมี ผมมีกี่บาทอะ
โอ้ยก็เยอะอยู่นะคุณ
มี 1,460 80เอ้ย1,500ครับพอดีเลย
1,000 เออ1,500 บาทนะคะแล้ว
แล้วก็มี นี่ครับเงิน
โอ้ยเธอ เขารวยไปไหนอ่ะ
ไม่ได้รวยพี่เหมือนกับว่าผมอาจจะเป็นคนที่ชอบเอาเงินติดไว้ในกระเป๋าที่ใช้ประจำเพราะว่าผมอะแต่เป็นคนที่เวลาขับรถอะเราก็จะขึ้นทางด่วนอะไรใช่ไหมแล้วเราก็ต้องจ่ายตังค์ซึ่งผมเป็นคนที่มี Easy Pass แต่ขี้เกียจเติม <laughs> ซึ่ง
เอาก็เลยเอาเงินสดแทน
ใช่ก็ชอบเอาเงินสดแทนครับอะไรประมาณนั้นใช่
เออ สงสารน้องนะเธอมันก็แน่นอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
น้องอ้วน <laughs> น้องอ้วนไงพี่
เออ
บัตรเยอะ
เรียกว่าแค่จะรีบไปไหนอะผู้ชายอะพอมีผู้ชายมาเรารีบตลอดเลยอะ
ใช่ <laughs> เอากางไว้ก่อนก็ได้กางไว้ก่อนก็ได้
อ่ะผลงานตอนนี้ของพร้อมที่ฉายแล้วตอนนี้
ถ้าคุณโยนมาให้อย่างนี้ผมก็ต้องขายแล้วนะครับชื่อเรื่องนะครับชื่อว่าเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับนะครับจาก tvthunder ฮะ
เออ ออนแล้วเธอกระแสดีมาก
ก็จริงๆผมก็รู้สึกว่าดีใจนะพี่ที่ผลตอบรับแฟนคลับหรือว่า คนที่เข้ามารับชมเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคผมกล้าพูดได้เลยว่ามันจะมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะบวกข้อคิดเพิ่มเข้าไปหรือ
อ๋อ
สิ่งที่ทำให้ฮีลใจคนคนหนึ่งได้
เออ spoil เดี๋ยวเธอ EP ต่อๆไปมันจะแซ่บขนาดมันจะเลิศขนาดไหน
ผม spoil ไม่ได้ดิถ้าผม spoil ผมโดนฟ้องอะดิพี่จะจ่ายให้ผมไหม อ่ะผม spoil ได้1ประโยคแล้วกัน20 บาททุกคนต้องรอติดตามเชื่อผมมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวที่คุณคาดหวังมันมีเยอะหมดแล้ว
อ่า เออ ติดตามได้ทางไหนยังไงคะ
อ้าว spoil อีกแล้ว
เออ
ก็ติดตามนะครับเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับได้ที่ช่อง 9 กด 30 ครับ
อ่า
ทุกวันเสาร์ตอน 4 ทุ่มครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วอ้อนหน่อยแล้วกันเธออ้อนหน่อยให้แฟนๆช่วยกันดูอ่ะให้หมดตัวเลยเนี่ย
โอ้ย ถ้าคุณให้หมดตัวขนาดนี้ผมก็ต้องอ้อนดีๆหน่อยนะฮะ ก็จริงๆแล้วผมนะครับเกิดมาในครอบครัวที่ลำบาก ทุกคน ช่วย เข้ามาทำให้ความฝัน ของผมให้เป็นจริงนะครับ เพราะความฝันของผมนั้นคือทำให้ทุกคนมีความสุขแค่นั้นก็พอครับ
อ่ะอย่าลืมติดตามชมนะคุณค่ะช่อง 9 กด 30 ค่ะวันเสาร์ 4 ทุ่ม
ใช่ครับ
เนาะกับซีรีส์
เพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพร้อมมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เหมือนกันครับแต่ว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าในกระเป๋าพี่มีอะไร
อ่ะลงได้เลยค่ะ
อุ้ย
น่ากลัวจังเลยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
คงต้องพูดว่า no no เพราะฉันจะมีแต่เธอเสมอ การเดินทางของฉันแม้มันไม่สำวันแต่มีอะไรที่สำคัญคือฉันก็รักเธอทุก multiverse เราคอยมาเจอในวันในการที่มันดูเป็นใจหรือถ้าเธอยังไม่พร้อมฉันก็จะรอตรงนี้ไม่เป็นไรก็ฉันแค่อยากจะรู้ว่าความรู้สึกของเธอน่ะเป็นไงเธอไม่จำเป็นต้องคิดแค่ปล่อยอารมณ์ของเธอให้เป็นไปหรือถ้าเธอไม่พร้อมแต่ฉันก็ยังรอเธออยู่ก็ฉันไม่อยากจะคิดถึงเรื่องของเธอไปกับเขาก็ฉันนั้นอยากจะเจอแต่เธอตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงเสาร์